สวัสดีครับสำหรับในส่วนนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเริ่มต้นในการคำนวณใน Microsoft Excel กันนะครับโดยที่ในบทนี้ผมจะมีไฟล์ที่ถ้าใครไม่ได้ทำในก่อนหน้าหรือว่าทำแล้วหลุดอะไรก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ตั้งต้นจากบทนี้ได้เลยนะครับโอเคในส่วนของการคำนวณใน Microsoft Excel ซึ่งโปรแกรม Microsoft Excel เป็นโปรแกรมที่แบบมีความเจ๋งมากเรื่องของการคำนวณเพราะว่าเขามีสูตรเยอะนะครับเขาเก่งเรื่องของการคำนวณแล้วก็มีมีความสามารถด้านอื่นๆประกอบนะครับสร้างกงสร้างกราฟซึ่งเร็วเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเนื้อหาเหล่านี้นะครับในคอร์สนี้เช่นกันนะครับผมพามาเริ่มเรื่องของการคำนวณนะครับว่าเริ่มต้นการคำนวณใน Microsoft Excel นะครับเราเริ่มต้นด้วยการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับโอเคว่าเท่ากับแล้วก็ทำการคำนวณเครื่องหมายในการคำนวณใน Excel นะครับก็จะมีตั้งแต่บวกลบคูณหาร เปอร์เซ็นต์ ยกกำลังยกกำลังนี้ให้กดชิปเลขหกนะครับ เครื่องหมาย and ครับแปลว่าเชื่อม หรือเรียกว่า ampersand นะครับเว้นวรรคแปลว่า intersection นะครับ and แปลว่าเชื่อมข้อความโอเคนี่คือเครื่องหมายหลักๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูในเคสของเรากันนะครับในเคสของเรานั้นเดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนมาที่ worksheet note เดี๋ยวเรามาลองซ้อมกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนมาลอง กดตามตามผมมานะในส่วนของตัว worksheet note นะครับถ้าผมถามทุกคนครับถ้าผมเขียนอย่างนี้ครับเท่ากับสองบวกสามคูณห้าถ้าผมเขียนแบบนี้ทุกคนให้ทายถ้าผม enter ผมได้ผลลัพธ์ว่าเท่าไหร่ครับ โอเค สิ่งที่ผมจะได้คือผลผมได้ผลลัพธ์คือสิบเจ็ด สิบเจ็ดคืออะไรสิบเจ็ดก็คือเอาสามมาคูณห้าก่อนแล้วค่อยมาบวกสอง คูณหารทำก่อนบวกลบเสมอ โอเคนะครับแล้วถ้าสมมติว่าผมอยากให้ทำการ บวกกันก่อนผมอาจจะต้องใช้ยังไงดีครับผมก็ต้องใช้เครื่องหมายอะไรครับวงเล็บนะครับสองบวกสามทั้งหมดค่อยคูณห้าผลลัพธ์ตรงนี้คือได้เป็นผลลัพธ์ว่ายี่สิบห้าโอเคนี่คือการคำนวณนะครับ จากนั้น operation ที่เราจะใช้ในการคำนวณที่มันมีอีกนะเดี๋ยวผมให้ลองดูนิดนึง ขอถามทุกคนครับข้อนี้ทุกคนคิดว่าได้ผลลัพธ์ว่าเท่าไหร่ครับ สิบสองหารสามคูณด้วยหนึ่งบวกสาม หนึ่งหรือสิบหก โอเค ลองพิมพ์ดูนะครับ แต่ต้องลองทายก่อนนะโอเคว่าได้เท่าไหร่คำตอบก็คือ สิบหกนะครับโอเคข้อนี้นะคำตอบคือสิบหกนะครับโดยที่ Excel เขาจะมีลำดับในการคำนวณดังต่อไปนี้นะครับถ้ามีวงเล็บทำวงเล็บก่อน ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ทำเปอร์เซ็นต์ติดลบทำติดลบยกกำลังคูณหารบวกลบ and and ทำท้ายๆเลยครับ นี่คือลำดับของการคำนวณนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องหมาย and นิดนึงนะครับว่า and ทำงานยังไง ในส่วนของตัว and นะครับ เช่น ถ้าผมเอาเจ้าเซลล์นี้ ผมอาจจะการอ้างเซลล์ก็เมาส์เท่ากับ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ เชื่อมเจ้านี่ ถ้างี้แปลว่าอะไรครับ สิบเจ็ด มา and สองสิบห้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้ หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วสังเกตนะ ชิดซ้าย ชิดซ้ายแปลว่าเป็น text เอาไปทำ conditional formatting ใส่ไอคอนไอคอนไม่ได้นะ ถ้าผมอยากจะทำการเชื่อมต่อเพิ่มก็ and ได้เรื่อยๆนะครับ เช่นผมจะเชื่อมกับคำว่าอะไรให้อยู่ในเครื่องหมายคำพูดครับ เชื่อมกับคำว่าบาท ผมเชื่อมแบบนี้นะ เชื่อมกับคำว่าบาท ดังนั้นผมจะได้เป็น หนึ่งเจ็ดสองห้า เชื่อมบาท หน้าตาอย่างนี้ครับ ทุกคนให้ทายครับ ถ้าผมอยากจะเว้นวรรคระหว่าง หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วก็เว้นวรรคบาท ผมทำยังไง สิ่งที่ผมจะทำก็คือการเคาะเว้นวรรคครับ แต่เคาะถูกที่ไหมครับ ทุกคน เคาะตรงไหนดีครับ เคาะตรงนี้ครับ ผิดครับ เคาะตรงนี้ก็ผิดนะครับ โอเค สิ่งที่เราจะเคาะก็คือเคาะที่ตรงนี้ครับ ดังนั้นวิธีการมองคือการเชื่อมกับคำว่าเว้นวรรคบาท แบบนี้ก็จะได้ หนึ่งเจ็ดสองห้า เว้นวรรคบาท พอจะ get ไหมครับว่าวิธีการเป็นแบบนี้ และถ้าหากว่าช่องไหนเราอยากจะทำการ take note นะครับ มีเทคนิคให้ดังต่อไปนี้นะ ทุกคนครับ ดับเบิลคลิกที่เซลล์เพื่อทำการเป็นสูตรนะครับ หรือจะกดคีย์บอร์ด เอฟ สอง ก็ได้ เพื่อทำการ edit นะครับผมทำการคลุมข้อความ Ctrl C กด Tab apostrophe แล้วก็วาง การใส่ apostrophe หน้าช่องนั้น แปลว่าฉันจะใส่เป็น comment นะครับ enter ปุ๊บ apostrophe จะหายไป แต่ทุกคนจะเห็นข้อความที่เรา take note ไว้ ดังนั้นใส่ apostrophe ได้ เพื่อทำการบอกว่าช่องนี้อย่าคำนวณ โอเคไหมครับ ใน Excel นะครับ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนลอง assign เรื่องของ operation เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โดยเดี๋ยวให้ทุกคนลองทำด้วยตัวเองนะ ทุกคนมาที่ worksheet employee ใครจำ shortcut ได้ลองกดดูครับ ใครจำไม่ได้เอาเมาส์ไปจิ้ม เอาแล้วกันนะ โอเค ใครจำ shortcut ได้ช่วยมาที่เซลล์ อี หนึ่ง แล้วก็ทำการแทรกคอลัมน์ให้ผมหน่อย โอเค แล้วก็สร้างเป็นคอลัมน์หนึ่งครับ ขอ control กลิ้งเมาส์เล็กน้อย ผมอยากให้ทุกคนลองอสร้างคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า employee นะครับ ทุกคนลองสร้างตอนนี้เลยครับ คำถามคือ ถ้าผมต้องการจะเอาข้อมูลชุดนี้ นี่คือ Data ของพนักงานของผมนะครับ ผมมีพนักงานอยู่เยอะเลย มีรหัสพนักงาน มีชื่อพนักงาน โอ้เป็นนามสกุลก่อนฮะ first last name first name prefix ถ้าผมต้องการเอาชื่อของพนักงานนะครับ เอามารวมกัน คนนี้ต้องได้ผลลัพธ์ว่า Miss Nancy เว้นวรรคเล็กน้อย Davolio ผมจะต้องใส่ช่องนี้เป็นสูตรว่าอย่างไรครับ ทุกคนเชิญ pause และลองทำตอนนี้เลยครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าทำได้แล้วถือว่าเยี่ยมมาก แต่ถ้ายังไม่ลองจะดูเฉลยเลยก็ก็พอได้นะครับ แต่ยังอยากให้ลองทำนะ ทุกคนลอง pause และลองทำนะ โอเค มันจะได้ performance มันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนนะครับ แม้จะเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะ แต่ว่าที่ nine Expert เราเน้นเรื่องของการสอนสไตล์ใช้งานจริงเนี่ยอยากให้ทุกคนเอาไปใช้งานได้จริงนะ เราเน้นสอนสไตล์ใช้งานจริงนะครับอ่ะในที่นี้นะครับ employee ผมเริ่มเท่ากับนะครับ ผมใช้จิ้มเลย miss เชื่อม ชื่อ เชื่อมคำว่าเว้นวรรคครับทุกคนช็อตนี้ต้องเว้นวรรคนะ แต่เคาะอย่างเงี้ยไม่มีผลอะไรนะครับทุกคน การจะคำว่าเว้นวรรคทุกคนต้องมองว่ามันคือคำพูดคำว่าอะไรก็ใส่เข้าไปคำว่าเว้นวรรคก็คำว่าเว้นวรรคแล้วก็ทำการเชื่อมครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ enter ครับ ตุ่มว่าผมจะได้ผลลัพธ์ ผม double click ที่คอลัมน์นะครับ เพื่อทำการ auto fit ตึกๆนะครับ และถ้าสมมติว่าผมจะ copy ลงมาครับ ผมสามารถทำการลากดีไหม ไม่ดีครับทุกคน ลากเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ข้อมูลมีเป็นพันลากกว่าจะถึง ลากอย่างเงี้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะฮะข้อแนะนำคือ trick คือการ copy ด้วยความเร็วสูง เอาเมาส์ไปที่มุมล่างขวา และเราแทนที่จะลากไม่ครับ เราจะทำการ double click ครับ ตึกตึกสองทีนะครับ เพื่อทำการ copy ลงมา ลงมาดูด้านล่างดูได้ว่าข้อมูลมีแสน record หนึ่งวิต้องเสร็จ โอเคไหมครับ นี่คือการ copy ด้วยความรวดเร็วสูงนะอ่ะนี่คืออย้ำนะครับ นี่คือเรื่องของ operation ที่ทุกคนจะต้องใช้งานได้ นี่คือการเริ่มต้นในการคำนวณนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนอื่นๆ ในการคำนวณใน Excel มีอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปถัดๆไปกันนะครับ